สวัสดีค่ะ พามาชมความน่ารักของน้องเหมียวนะคะ แม่ไข่มุกหลับไปแล้วค่ะ เลี้ยงลูกทั้งวัน เลี้ยงลูกทั้งวันเลยเหนื่อย นอนหลับไปแล้ว แม่ไข่มุก มาดูลูกๆบ้างนะคะ เจ้านินนินนิน <laughs> ไข่นินไปไปไปดูน้องไปลูกไปดูน้องทำอะไรกันน่ะ เออ น้องทำอะไรกันน่ะ เอ้า <laughs> ให้มาดูน้อง ให้มาดูน้องเอามาฟัดน้องแล้วเนี่ย ซนมากๆเลย แม่ไข่มุก หมดแรงไปแล้ว แม่ไข่มุกนอนหลับไปแล้ว เล่นกันดีๆนะ อ่ะดูดูอยู่คนละฝั่ง <laughs> อยู่คนละฝั่ง พี่นินจ้ะ เจ้านินนะจะให้เจ้านินเป็นพี่นะคะ น่าจะเป็นพี่ พี่ใหญ่ พี่นิน อันนี้ใครอะไรนะ <laughs> ไข่ดาว <laughs> ลืมชื่อตั้งเองลืมเองนะคะ พี่นิน พี่นิน ไข่เจียว ดูไข่เจียว ไข่เจียวนอนนิ่งเลย ดูดูดูซนมากๆเลย แม่ไข่มุกนอนหลับไปแล้ว มาดูลูกๆนะคะ ลูกๆไข่มุก เอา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  เอาเอาเอาจะช่วยใครดี เอาพี่นิน พี่นินจะช่วยใครดี อ่ะดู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  เอาเอาเอากระโดด โดดข้ามน้องเลยเหรอลูก ฮะ ฮะนิน กำลังซน กำลังซนนะคะ ไว้กำลังซน เนี่ยค่ะ วันวันหนึ่งก็เล่นกันอย่างเงี้ย ดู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  <laughs> สะกิด โอ้ย ระวังมือนะ มือติดนะ ออกไม่ได้นะ ระวังมือติดนะ เอา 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 อยู่ไหนละ อยู่ไหนละ อู้ เดี๋ยว เดี๋ยว อ้าย น้องอยู่ไหน จ๊ะเอ๋ ไข่ดาว มานี่มา ไข่ดาวเป็นน้องเล็ก น้องเล็กคนสุดท้อง ใช่ไหม เนี่ย น้องเล็กคนสุดท้อง เจ้าเน้นเป็นพี่ใหญ่ ไข่ดาว ไข่เจียวพี่ คนที่สอง คนนี้ คนที่สาม เดี๋ยวไปกวนแม่แล้ว ไปกวนแม่แล้ว เจ้านินไปกวนแม่แล้ว ไม่ไม่กัดหางตัวเอง <laughs> ไม่มีใครอยู่แล้ว เสียงใครฮะเสียงใคร เสียงใครมาดูสิ ใครตกเมื่อกี้ใครตก จะปีนหาแม่แม่อยู่ตรงนี้ แม่อยู่กับเจ้าดำตรงนี้นะคะ เจ้านินโอ้ โอ้โอ้ แม่อยู่กับเจ้านินนะ ตัวสองตัวอยู่ข้างล่างเออจะหาแม่เหรอลูก จะหาแม่เหรอ หืม จะหาแม่ใช่ไหม ว้ายเอาปีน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  ปีนได้ไหมปีนได้ไหม เอาปีนได้ไหมมามามา มามามา ไปหาแม่ไปหาแม่เออไปหาแม่เออ เออไปหาแม่จะกินแต่นม <laughs> ตอนนี้กินแต่นมดูดูดู หางชี้ ปีนไป อุ้ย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 ลงมาลงมา ลงมาลงมา อะไปไหนน่ะปีนไปไหนน่ะ จะกินนม <laughs> จะกินนมไหมดูตอนนี้ดูตอนนี้จะไปยังไงเออมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วดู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 ความพยายาม ความพยายามมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะอุ้ยแม่ปีน แม่ปีนหนีข้างบน เอาแม่ไป <laughs> โอ้ปีนตาม ปีนตามโอ้ยชุนลมุนแล้วชุนลมุนแล้ว อุ้ยสองตัว สองตัวปีนตาม ลงมาลูกลงมาไข่มุก ไข่มุกลงมาลูก อ่าลงมาลงมาลงมา โอ้ดูตัวนู้นตัวนู้นก็พอตัวนู้น อ้าวอ้าวยังไงยังไง เอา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  จะหาแม่จะหาแม่ แม่อุตส่าห์ปีนหนีไปที่แคบก็ยังจะตาม ตามแม่โอ้ยลูก แม่เหนื่อยแล้วให้แม่พักผ่อนบ้างนะ ดูดูปีนขึ้นปีนตามแม่ ปีนตามแม่เอาเอา เอา ยังไง ฮะ แม่มุกแม่ไข่มุก แม่ไข่มุก ดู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 จะกินนม อ่ะแม่ลงมาแม่ เออ แม่ลงไปแล้วแม่ตามตามตาม ตามตาม โอ้ ตามน้ำตาม โอ้ยดูดูดู ดูดูมุกมุกอย่าทำลูก ไข่มุก โอเคค่ะ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ สงสารก็สงสาร สงสารใครดีเนี่ย สงสารไข่มุกหรือสงสารลูกไข่มุกเนี่ย สงสารทั้งแม่ทั้งลูกเลย อ่ามานะมานะมานะ อย่าตีลูก อย่าตีลูก อย่าตีลูกสิไข่มุกนี่ เดี๋ยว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 แกล้งแม่ละ